สวัสดีครับสวัสดีสมาชิกนะครับช่องหวยลาวนะครับทุกทุกท่านทุกทุกคนกันเลยนะครับเนาะอ่าได้ครับเป็นยังไงแน่เนาะนะครับเนาะ หายได้หายไปนะครับหลายวันเลยนะครับหลายงวดเลยนะครับก็มาลุ้นมาดูกันนะครับว่าจะได้นะครับเลขเด่น นะครับตัวไหนสำหรับในหวยลาวพัฒนานะครับเราก็โอ้นะครับหยุดไป เยอะนะครับหลายงวดอยู่นะครับงวด ก็ลงงวดสุดท้ายก็วันที่ยี่สิบสองเนาะนะครับก็ไม่ได้ลงให้นะครับก็เอาเป็นลุ้นหวยไทยเนาะนะนะครับก็ยังดีที่หวยไทยมานะครับก็ถือโอกาสนะครับหยุดพักผ่อนนะครับเนาะเออนะครับก็ปกติเนี่ยผมไปไหนมาไหนผมก็ต้องทำคลิปตลอดเนาะนะครับก็มีนี่แหละครับเพิ่งมีช่วงนี้นะครับเพิ่งจะได้หยุดไปนะครับเนาะก็เลยถือโอกาสนะครับพักผ่อนไปในตัวเลยแล้วกันนะครับกลับบ้านนะครับของกินเยอะแยะเลยนะครับเนาะจนอ้วนขึ้นแล้วครับเนาะเออนะครับกลับมาก็มาทำงานต่อแล้วก็มาลดหุ่นนะครับเนาะเออรู้สึกว่าจะอ้วนขึ้นนะครับช่วงนี้นะครับเนาะอ่ะนะครับยังไงก็ใครที่ กลับนะครับกลับมาทำงานนะครับเดินทางนะครับกลับมาทำงานต่อนะครับยังไงก็ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับก็ ยังไงก็ช่วงนี้นะครับก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับเนาะอ่ะนะครับยังไงก็ดูแลกันนะครับอ่ะนะครับก็มาลุ้นหวยลาวพัฒนานะครับสำหรับในงวดวันที่สาม นะครับวันที่สามมกราคมนะครับวันที่สามนี้นะครับว่าจะได้เลขเด่นตัวเด่นตัวไหนนะครับ สำหรับใครที่ติดตามนะครับเข้ามาดูใหม่เนาะอ่านะครับก็อย่าลืมนะครับอย่าลืมกด ไลค์นะครับอย่าลืมกดไลค์แล้วก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับก็วันนี้มีฮานอยลงด้วยนะครับเนาะก็จะเริ่มกลับเข้ามานะครับสภาวะปกติแล้วนะครับเนาะไม่ได้ลงฮานอยไปก็หลายวันเลยนะครับ ก็สำหรับในวันนี้นะครับวันที่สาม มกราคมปีหกห้านะครับสำหรับลาวพัฒนาวันนี้ให้ไปในที่ในเด่นเก้า นะครับแล้วก็เด่นศูนย์ ช่วงนี้หวยลาวออกนะครับออก เบิ้ลนะครับ ออกแบบนี้นะครับซึ่งมันไม่ค่อยมีเลยนะครับนานๆมันก็จะออกแบบนี้นะครับนานแบบนานมากเลยนะครับซึ่ง มันก็แปลกนะครับเดี๋ยวผมต้องน่าจะ เอาสูตรของหวยไทยนะครับมาใช้กับหวยลาวด้วยดีกว่านะครับเนาะเออนะครับเผื่อจะโชคดีนะครับบางทีนี่ก็เอาสูตรหวยลาวนะครับไปใช้กับหวยไทยเนาะเพราะว่ามันออกหกตัวเหมือนกันนะครับก็ มันอาจจะคล้ายๆกันก็ได้นะครับเดี๋ยวลองดูก่อนนะครับเนาะอ่ะนะครับเพราะว่าปีใหม่เนี้ยนะครับลองดูสูตรหวยลาวนะครับว่าจะเปลี่ยนใหม่ไหมนะครับลองดูนะครับสูตรนี้ก็เป็นสูตรเดิมต่อจากนะครับสิ้นปีที่แล้วนะครับเป็นสูตรเดิมเนาะลองดูสูตรนี้จะเข้าไหมนะครับถ้าไม่เข้าก็คงต้องเปลี่ยนสูตรใหม่นะครับเพราะว่าเป็นปีใหม่สงสัยก็ต้องเปลี่ยนสูตรใหม่นะครับเนาะนี่แหละครับ สำหรับรูดวิ่งฟันวิ่งตัวเดียวเด่นตัวเดียวเก้านะครับ คงไม่เป็นตัวนี้หรอกมั้งนะครับเนาะเออนะครับตัวนี้ก็คงตัวนี้นั่นแหละนะครับ ให้เก้ามาหกให้หกมาเก้าเลยเงืดนะครับลังเทียนี่ ส่วนจับคู่นะครับ จับคู่ก็จะมี เก้า หก เก้า แปด เก้า สองแล้วก็เก้า สามนะครับ สี่คู่แรกนะครับสำหรับในเด่นเก้าใครชอบเก้าก็จะไปแค่เก้าก็พอนะครับคนจะถูกซื้อตัวไหนก็ถูกนะครับก็แคปหน้าจอกันแล้วไปนะครับ ศูนย์ หก ศูนย์ แปด ศูนย์ สอง ศูนย์ สามนะครับ ก็แปดคู่ครบนะครับ สำหรับในตัวกันนะครับตัวกันในงวดนี้ก็จะเป็น ศูนย์ สี่นะครับแล้วก็เก้า สี่ สามตัวจะเป็นสาม ศูนย์ สอง สาม ศูนย์ หก สาม ศูนย์ สี่เนาะ เห็นสามตัวแล้วก็นึกถึงมวยไทยนะครับให้ไปหนึ่ง หก แปดเนาะโอ้เนาะแต้มเดียวนะสี่หนึ่งกับว่าหนึ่งนะครับเนาะมาเป็นศูนย์นะครับแอบออกออกแบบเฉียดแบบเจ็บใจนะครับสำหรับในหวยไทยก็ยังดีนะครับที่เน้นๆหกคู่เข้าไปหกแปดนะครับเนาะ ไปตรงกับเลขดังอีกแล้วนะครับเนาะเออนะครับอ่ะพยายามเดี๋ยวงวดเนี้ยหวยไทยนะครับเดี๋ยว หวังว่าจะไม่ตรงกับเลขดังอีกแล้วนะครับเนาะตรงตลอดเลยนะครับโอ้เหลือเงินอ่ะนะครับนี่แหละครับสำหรับในตัวกันแล้วก็ในสามตัวนะครับ นั่นแหละครับแล้วก็ขอให้เฮงๆปังๆกันทุกคนทุกท่านนะครับก็ปี ก็ถือโอกาสนะครับสวัสดีปีใหม่ย้อนหลังแล้วกันนะครับเนาะเออนะครับยังไงก็ขอให้นะครับสมาชิกทุกทุกท่านโชคดีนะครับในปีหกห้านี้นะครับอะไรที่ไม่ดีนะครับสำหรับในปีหกสี่ก็ขอให้ทิ้งไปในปีเก่านะครับใครที่ ไม่เคยถูกหวยเลยนะครับไม่เคยโชคดีเลยนะครับก็ในปีหกสี่ไม่เคยโชคดีเลยก็ขอให้โชคดีในปีหกห้านี้ครับขอให้ถูกทั้งสองตัวนะครับสามตัวหรือสี่ตัวหรือห้าตัวหกตัวกันไปเลยนะครับก็ผมเชื่อว่านะครับเราเป็นผู้ให้แล้วเราก็จะได้เป็นผู้รับที่ดีนะครับใครที่โชคดีแล้วก็อย่าลืมทำบุญทำทานนะครับช่วยเหลือคนที่เดือดร้อนมากกว่าเรานะครับก็หวังว่านะครับคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกๆท่านนะครับไม่มากก็น้อยใครไปเข้าดาวที่ไหนบ้างนะครับเนาะเออนะครับคอมเมนต์มาแชร์มาแบ่งปันกันบ้างนะครับเนาะเออนะครับเป็นไงครับ ใครเข้าดาวมวลวะครับเนาะ ผมเลยเกือบสอดแจ้งนะครับเนาะ อ่ะนะครับก็พักผ่อนถือโอกาสพักผ่อนไปนะครับเนาะหยุดยาวนะครับหยุดก็คือหยุดนะครับแต่ก็ยังดีนะครับที่หวยไทยเนี่ยนะครับมันมันอัดอัดคลิปนะครับล่วงหน้าไว้ได้อยู่นะครับมันก็ไม่ได้ออกทุกวันเหมือนฮานอยนะครับเนาะไม่ได้ออกบ่อยเหมือนหวยลาวพัฒนานะครับก็นี่แหละครับหวังว่านะครับปีใหม่ปีนี้นะครับปีหกห้านี้นะครับหวังว่า ช่องหวยลาวนะครับหวังว่าจะนะครับเข้ามากกว่าหลุดนะครับซึ่งก็ลองดูนะครับในงวดนี้ก่อนนะครับลองดูในสูตรเก่าก่อนนะครับสำหรับสูตรในวันที่สามเนี้ยนะครับก็เป็นสูตรเก่าตั้งแต่ต้นปีอ่าตั้งแต่ตั้งแต่ปลายปีที่แล้วนะครับลองดูว่าสูตรนี้ว่าจะยังเดินดีต่อไหมนะครับถ้าเดินดีก็นำไปใช้ต่อนะครับถ้าไม่เดินดีนะครับก็คงต้องพอแค่นี้นะครับเนาะแต่ว่างวดก่อนที่จะหยุดไปผมให้ไปวิ่งนะครับตัวเดียวสองเนาะเออนะครับก็มาสองอยู่นะครับแต่ มันเป็นสองเก้าเนาะผมให้ไปสองหกนี่เลยครับเนาะ ให้หกมาเก้านะครับบางทีให้เก้าก็มาหกนะครับไม่มีปัญหากับเลขหกเลขเก้าจริงๆเลยนะครับเนาะเออนะครับก็อ่ะนะครับก็อย่าลืมไปดูไปติดตามกันนะครับสำหรับในที่ช่องนี้ครับคนดวงเฮงด้วยนะครับก็มีฮารอยฮารอยที่ ไม่ได้พูดหลายวันแล้วนะครับก็มีช่องก็มีฮานอยให้ดูกันนี่ครับเหมือนเดิมปกติแต่จากนี้ไปก็ลงไปเรื่อยๆนะครับยังไงก็ต้องขอบคุณนะครับขอบคุณทุกการติดตามนะครับทุกๆช่องทางกันเลยไม่ว่าจะเป็นหวยไทยหวยฮานอยนะครับหรือจะเป็นในหวยลาวพัฒนานี้นะครับก็ขอให้เฮงๆปังๆกันทุกคนทุกท่านนะครับแล้วพบกันใหม่นะครับในคลิปหน้านะครับสำหรับในคลิปนี้หากมีวาจาใดเอ่ยไปไม่เหมาะไม่ควรนะครับก็ต้องกราบขอโทษขออภัยทุกๆท่านด้วยนะครับเนาะแล้วพบกันใหม่นะครับในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ